โอเคนะครับ อันนี้เป็น message สำหรับใครที่เปิดเข้ามานะครับ คือช่วงเนี้ยคือช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีเมถุน และดาวศุกร์คือดาวความรัก เมถุนคือการออกไปจีบคนออกไปค้นหาผู้คนหรือแม้กระทั่งคุณจะคุยแชทหรือเล่นแอปหาคู่หรือว่าลงโซเชียลมีเดียมันคือเวลาช่วงนั้นและเป็น message สำหรับคุณโดยเฉพาะนะครับ ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในแบบ ตลาดในการค้นหาคู่หรือว่าคิดว่าตัวเองโสดอะไรก็แล้วแต่ มันถึงเวลาที่คุณออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คนหรือแม้กระทั่งแบบโพสต์รูปตัวเองกินข้าวกินอาหาร หรือว่ามีการ active ในโซเชียลมีเดียมากขึ้นนะครับด้วยไพ่ Third House อันนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่เนสเห็นเลยก็คือ จะมีคนเข้ามา offer หรือว่ามาเสนอความรักคุณจำนวนเยอะมากๆ เยอะมากๆ เพราะว่าได้ไพ่ Six of Coins แล้วก็ Seven of Cups นะครับ เยอะมากๆ ถึงเวลาที่คุณจะได้แบบค้นหาตัวเลือกอันมากมาย แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เข้ามาเร็วๆนี้นะ เป็นคนที่ส่องโซเชียลมีเดียคุณ